แล้วตอนนี้เรียกนาง3รอบละ ไม่มีเสียงขาน โรเบิร์ต โรเบิร์ต ทุกคนอีกแล้ว ผัวหายอีกแล้ว โอ้ เขามีชื่อภาษา อังกฤษภาษาเยอรมันอยู่นะ ไอ้น้ำหมากนี่เรียกตามมาดามรุ่นพี่เขา นี่ Hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ เรามาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วค่ะ ป่านี้ เรายังไม่เคยมานะคะ ต่างกันจากป่าที่แล้วที่เราไปเจอเห็ด เห็ดดอกจอกกับเห็ดแม่ไก่ นี่ วันนี้นี่เตรียมพร้อมมากเลยค่ะ มีน้ำ มีแซนด์วิช เพราะว่าน่าจะเดิน อยู่หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะ ว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่าเพื่อนๆค่ะ คือแบบต้องแบบ เจ้าป่าเจ้าเขาเลยนะ เพราะมาแบบสุ่มๆเลยค่ะ ป่า เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีเห็ดหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปตามล่าหาเห็ดกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไป ดูเราเจอ ต้นไม้ใหญ่มันหักโค่น มีคนไปทำสติกเกอร์ วาดเป็นแบบ ยิ้มยิ้มน่ารักน่ารัก ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดู โห ใหญ่มาก ภารกิจตามล่าหาเห็ดของเรา ทริปนี้ จะสำเร็จหรือไม่เพื่อนๆ ดูลิบหลี่เหลือเกินค่ะ อันนี้จะเป็นต้นบลูเบอรี่นะคะ นี่ ที่เขาหมดฤดูกาลไปแล้ว นี่ เป็นป่าบลูเบอรี่ ทั้งหมดเลย เดินมา แบบสิ้นหวังมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไป ช่วยกันลุ้นหน่อยนะเพื่อนๆว่าในวันนี้เราจะได้เห็ดไหม นี่ พามุ่นป่าฝ่าดง ตอนแรกทางมันก็สะอาดสะอาดดีนะ เดินไปเดินมา โอ้ย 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 นี่นะแม่ แบบอยากเดินไปแล้วแบบจ๊ะเออย่างเงี้ย ก็เจอนะคะ เจอแบบไม่ถี่อ่ะ เจอห่างๆ แต่ว่ามันเป็นที่รอยสัตว์เขากินแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันอีก เจอแต่เห็ดน้ำหมากกับเพื่อนๆ เนี่ย แต่แต่ละดอกเขาก็เหมือนแบบ โอ๊ยตะมุตะมิไม่ค่อยสมบูรณ์ มันมีอยู่หลายดอกนะคะ แต่ก็เนี่ยสภาพ เนี่ย โอ้ย เอ็นดู อันนี้น่าจะสมบูรณ์สุดแล้วมั้งเนี่ย วันนี้คือประมาณเลย เดินมาจะเป็นชั่วโมงแล้วค่ะเนี่ย ไม่เจอเห็ดเลยเพื่อนๆ เจอแต่แบบ ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ นี่ หรือว่าป่านี้มันเป็นป่าเห็ดน้ำหมากก็ไม่รู้เพื่อนๆ ดู เขามีชื่อภาษา อังกฤษภาษาเยอรมันอยู่นะ ไอ้น้ำหมากนี่เรียกตามมาดามรุ่นพี่เขา นี่ ไม่รู้ว่ามันจะเยอะตรงนี้ก็เลยแบบที่ผ่านๆมาก็เลยไม่ได้เก็บมันมาเลยค่ะ เพิ่งจะมาเก็บ แล้วมีดก็หาย มีดมันอันเล็กๆอ่ะ หาย ดูสิ โอ้ยเนาะ เอ็นดูตัวเอง เดินคนละทางกับสามีมัวแต่หยุดเก็บเห็ด แล้วตอนนี้เรียกนาง3รอบละ ไม่มีเสียงขาน โรเบิร์ต โรเบิร์ต ทุกคนอีกแล้ว ผัวหายอีกแล้ว โอ้ คือไม่รู้ว่ามันเดินไปทางไหนด้วยไงประเด็นอะ โรเบิร์ต เอา ผัวหาย เอาหลงกันในป่าเห็ดแล้วเด้อ โรเบิร์ต โรเบิร์ต เอาเพื่อนๆ Daddy Daddy ประเด็นคือ เราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนไง ถ้าเราห่างจากเขา ถ้าเขากู้รับอย่างเงี้ย เราก็เดินไปหาเขาไง เอ้า โมแต่ เก็บเห็ดผัวหาย โรเบิร์ต เว้ย เดี๋ยวไปตามหาผัวก่อนเพื่อนๆ จะเจอไหมล่ะ กลับไม่ถูกด้วยค่ะเนี้ย แต่มีโทรศัพท์สัญญาณโทรศัพท์มันมีอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าแบบไม่เจอกันจริงๆ ก็อาจจะแบบ GPS เหรอ แล้วก็ ค่อยหาพิกัดกัน มีสัญญาณโทรศัพท์อยู่ค่ะ แต่เราก็ไม่อยากเดินคนเดียวไง โรเบิร์ต โรเบิร์ต ป่ามันก็เป็นป่าโปร่งๆนะเพื่อนๆ แต่ถ้านึกถึงหนังผีอ่ะ มันก็น่ากลัวนะ ถ้ามันมีแบบตัวอะไรโผล่มาอย่างเงี้ยเพื่อนๆ หรือแบบซอมบี้อย่างเงี้ย โอ้ มันจะไม่ได้ยิน มันจะห่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะห่างกันจนไม่ได้ยินเสียงขนาดนั้นเลยเหรอ เหมือนเพิ่งเห็นกันอยู่แบบ ไม่นานน่ะ แล้วเราก็ก้มลงเก็บเห็ดน้ำหมากเนี่ย เดี๋ยวจะเดินกลับเข้าไปในป่าใหญ่มันจะยิ่งหลงกันไหมล่ะ เพราะว่าป่าตรงนู้นมันจะไม่ใช่เป็นป่าโล่งๆแบบนี้ละ โรเบิร์ต เฮ้ย I not hear you.
แต่ว่า ฮะ โอเค อุ๊ย เราเจอแล้ว เราเจอผัว ทำไมมันเดินไวจังเลยวะ รอดตายแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยว เดินไปหาผัวกันเด้อ นี่พอเปลี่ยนป่า แล้วมันจะเป็นป่าบลูเบอรี่ละ หรือว่าเราเรียกเขาแล้วเขาได้ยินแล้วเขาขานกลับมามันเบา คือเราไม่ได้ยินเสียงแบบ เสียงตอบรับไง แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินละ ได้ยินก็เดินตามเสียงถูก แต่ยังหาพิกัดตัวมันไม่เจอเลยเด้อ โอ้เพื่อนๆค่ะ 2 ชั่วโมงกว่าแล้ว ไม่ได้เห็ดที่ต้องการเลยค่ะ ไม่น่ามาป่านี้เลยอะไม่หมานเลย แล้วก็เนี่ยสามีชวนกลับละ สรุป ได้มาแค่นี้ค่ะ พอได้ตำป่นอยู่มั้งเนาะ นางบอกว่านางเจอ เยอะเลยแบบเนี้ย ใช่ก็อีป่าเดียวกับที่เราหลงนางเมื่อกี้แหละตรงนั้นแหละ แต่นางเป็นคนที่เดินผ่านผ่านผ่านนางบอกว่ามันกินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เราบอกว่ามันกินได้ เมื่อกี้ถ้าแบบ หยุดเก็บด้วยกันหรือหยุดนานๆก็น่าจะได้เยอะอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมีอยู่แบบ กระจายตัว แต่มันอยู่ตรงหย่อมนั้นนะคะเพื่อนๆ โอ้ย สรุปว่า วันนี้ไม่หมานเลย <laughs> โอเคเพื่อนๆค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย